สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้มาพบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ผมจะลงคลิปทุกวันนะครับ ประมาณเที่ยงครับและฝากกดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ราคาพิเศษครับ เอาพวกองค์แรกเลยครับ พระผมผมรับประกันให้ทุกองค์นะครับ พี่ดู พี่ดูธรรมชาติของพระผมคือผมว่าดูง่ายนะครับ ผมว่าพระที่ผมเลือกมาหรือว่าที่ผมเก็บเอาออกมาคือของดีแน่นอนครับ แล้วผมเลือกผมคัดมาอย่างดีเลยครับ ถ้าของไม่ดีผมไม่เอามาลงขายชาวบ้านแช่งครับ แล้วก็แบบชาวบ้านแช่งแน่นอนครับ สมมุติขายราคานี้แล้วได้พระไม่แท้อะไรอย่างนี้ครับ แล้วเล่นพระเก๊เสียเวลาด้วยนะครับ องค์นี้น่าจะเป็นหลวงปู่ปู่จีนนะครับ ปู่จีนว่าปู่ปู่ไข่ครับ วัดเชิงเลนนะครับ แล้วพี่ดูเนื้อดูความเก่าดูธรรมชาติครับ องค์นี้ขอพันสองครับ แท้ตาเปล่าเลยนะครับองค์นี้ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดวัดเอี่ยมวรนุชปีศูนย์หกนะครับ เขาเล่นกันเป็นหมื่นนะครับ พี่ลองพิมพ์มาดูครับ แล้วพี่ดูกรอบรอยเขาแขวนนะครับ ดูง่ายนะพี่ดูขนาดใช้สึกสักนิด ไม่ถึงกับสึกเยอะนะ พี่ดูจีวรท่านนะครับ ดูความคมครับ แล้วพี่ดูตัวหนังสือ ผมว่าจะแกะกรอบออกก็เสียดายครับ เดี๋ยวพวกพี่ไม่เห็นธรรมชาติว่าเขาแขวนใช้จริงๆนะครับ องค์นี้ขอสองพันนะครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวด พิมพ์ซีไหมครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับ พิมพ์ไหน แต่พี่ดูเนื้อโลหะเก่ากึกครับ แล้วพี่ดูฝุ่นดูดินเบ้าครับ ดูตามซอกครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านก่อนครับ แล้วพี่ดูจีวรท่านครับ พี่หน้าตาอย่างนี้พิมพ์ไหนไม่รู้ครับ แล้วองค์นี้น่าจะในสันนิษฐานของผมนะครับ น่าจะแบบไม่ได้หล่อช่อนะ คือเหมือนเทหลังครับ เหมือนเนื้อโลหะ เนื้อโลหะเหลืออะไรอย่างนี้ครับ แล้วเอาเนื้อโลหะมาผสมรวมๆกัน ของแต่ละเนื้อหลายเนื้ออะไรอย่างนี้ครับ แล้วพี่ดูรอยหยอดหลังนะครับ ไม่ได้หล่อเป็นช่อนะวงนี้ แล้วพี่ดูรอยตามุ้งครับ พี่ดูเนื้อครับ เอาพี่ว่าเก่าไหมดูเนื้อ พี่ดูตามซอกครับ แต่นี่ผมก็สงสัยสมมุติถ้า เขา เขาเทด้านหลังเนี่ยแล้วดินเบ้านี่มาจากไหนครับ แล้วพี่ดูดินเบ้าเก่านะครับ แล้วติดอยู่ในเนื้อนะครับ ถ้าพวกพี่พาไปศึกษาดูนะครับแต่พระพระไม่เก๊แน่นอนนะครับผมรับประกันให้เลยครับ ถ้าพวกพี่มีความรู้หรืออยากศึกษานะครับ พวกพี่ผมแนะนำเลยนะครับองค์นี้เลยนะครับ พระแท้แน่นอนครับดูจากเนื้อโลหะครับ พี่ดูเนื้อโลหะดูความเก่าครับ แล้วพี่ดูความแห้งครับ องค์นี้ขอหนึ่งพันครับ พี่พาไปศึกษาเนื้อได้เลยนะครับ ผมคล้ายๆเหมือนพิมพ์ C ปีศูนย์ห้าครับ คือปีศูนย์ห้ามันจะมีพิมพ์ A พิมพ์ B พิมพ์พิมพ์ C ครับ ต่อไปเป็นปู่ทวดบัวรอบครับ แล้วพี่ดูเนื้อโลหะครับ องค์นี้อาจจะใช้ผ่านการใช้มาสักนิดนะครับ แต่ดูง่ายนะพี่ดูเนื้อโลหะ พี่ดูเนื้อเนื้อเนื้อโลหะท่านครับ ดูง่ายนะผมว่า พี่ดูต่อต่อครับ องค์นี้ขอสองพันครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดวัดพระโกปีศูนย์แปดครับ องค์นี้ที่สำคัญคือสวยด้วยนะสวยแล้วพี่ดูรอยจานครับแล้วดูรอยตะไบครับ limited ครับ จานเก่ากึกเลยนะพี่ พี่ดูเนื้อโลหะ องค์นี้ขอสองพันสองครับ โทรมาต่อรองราคาได้นะครับ หรือขอรูปเพิ่มเติมครับพระผมผมรับประกันให้ทุกองค์ครับ องค์นี้เป็นปั๊มซ้ำนะครับ พี่ดูเนื้อโลหะ ดูความเก่าดูจีวรท่านดูหน้าดูตานะครับ องค์นี้เป็นบล็อกบล็อกที่แตกตรงนี้ครับ แตกที่หน้าผากเลยครับ พี่ดูความคมนะครับ ดูรอยปั๊มชัดเจนนะครับ แล้วพี่ดูรอยปั๊มที่เส้นเส้นรอยปั๊มครับ ส่วนมากที่ผมสังเกตนะครับปั๊มซ้ำหรือว่าปีศูนย์ห้านะครับ จะเป็นเส้นแตกอย่างนี้ครับ พี่เห็นไหมครับรอยปั๊มมาครับ พี่ดูนะครับ เห็นไหมครับเส้นแตกๆครับ รอยปั๊มชัดเจนนะครับ แล้วพี่ดูรอยปั๊มเก่านะไม่ได้ปั๊มเมื่อวานเลยยังไง องค์นี้เก็บตะไบอย่างสวยครับ แล้วพี่ดูเนื้อโลหะแห้งเก่านะครับ องค์นี้ขอ สองพันสามร้อย ครับ พระผมผมรับประกันให้ทุกองค์นะครับ ต่อไปเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อสำริดครับ แล้วพี่ดูพิมพ์ดูทรงดูตามซอกดูดินเบ้าครับ พี่เห็นดินเบ้าไหมครับขาวๆอ่ะ แล้วพี่ดูความเก่านะครับ เขาเรียกเนื้อสำริดอะไรครับออกขาวๆเนี่ย นั่นพี่เม็ดเดือดก็มีนะครับ แล้วพี่ดูคลั่งครับแห้งนะครับ รอยตะไบกลืนไปหมดแล้วครับเห็นไหมครับ องค์นี้ขอ พันแปดครับ ต่อไปครับเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเป็นเนื้อสำริดนะครับ องค์นี้อาจจะผ่านการใช้มาสักนิดนะครับ แล้วพี่ดูเนื้อ ถ้าถ้าองค์นี้ไม่แท้อีกไม่รู้ว่าไงแล้ว พี่ดูความเก่าแล้วขึ้นเม็ดแดงๆอ่ะ อาจจะผ่านการใช้มาสักนิดนะครับ สมมุติถ้าพระไม่ดีจริงหรือพระไม่ผ่านอายุมา ถ้ายังคมกริบก็เป็นไปไม่ได้นะครับถ้าผ่านอายุมาเป็นร้อยปีครับ เป็นไปได้น้อยครับ อันนี้พี่ดูช่ออยู่นี่ครับ องค์นี้ขอ สองพันสี่ร้อย ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงปู่เอี่ยมเหมือนกันครับ แต่องค์นี้ไม่มียันนะครับ พี่ดูเนื้อดูความเก่านี่ช่ออยู่นี่นะครับนั่น แล้วพี่ดูความเก่าดูร่องนิ้วดูธรรมชาตินะครับ องค์นี้ขอ สองพันครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อทับวัดทองครับ พี่ดูร่องนิ้วนะครับ แล้วพี่ดู ปั้นยันเป็นเส้นนะครับ ไม่ได้ถอดพิมพ์หรือยังไงนะ แล้วพี่ดูเนื้อโลหะเก่าไหมครับ พี่ดูธรรมชาติดูความแห้งครับ ดูง่ายนะผมว่า แล้วพี่ดูรอยตะไบครับ ส่วนมากที่ผมสังเกตนะครับ ด้านด้านก้นเนี่ยของหลวงพ่อทับ วัดทองนะครับ จะเป็นแบบนี้ ที่ผมเจอมาหลายองค์แล้วนะ นี่ด้านล่างจะเป็นขีดๆอย่างนี้เหมือนเขา เขา บอกไม่ถูกเหมือนผมว่า แต่หลวงพ่อทับวัดทองข้างล่างขาจะเป็นคล้ายๆแบบนี้หมดเลยนะครับ คล้ายๆกันนะครับ แล้วพี่ดูเนื้อโลหะดูความเก่าครับ พี่ดูในซอกครับ องค์นี้ขอ สองพันสามร้อย ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อแก้วเนื้อตะกั่วครับ แล้วพี่ดูเนื้อตะกั่วเก่ากึกนะองค์นี้ พี่ดูดูธรรมชาติครับ ตะกั่วเก่านี่จะออกสีเทาๆดำๆนะ แล้วพี่ดูขึ้นธรรมชาติขึ้นมาเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยครับ พี่ดูไข่ขึ้นมาเป็นเม็ดครับ แล้วรอยหยอดหลังนะครับองค์นี้ พี่ดูครับ ผมไม่ได้สัมผัสอะไรเลยนะ ผมตั้งไว้แล้วคือขึ้นมาตามธรรมชาติขึ้นเป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับ องค์นี้ขอ สองพันสี่ร้อย ครับ พระผมผมรับประกันแท้ให้ทุกองค์นะครับ ถ้า ใครว่าไม่แท้ไม่เก่าโทรโทรหาผมได้เลยนะครับ คือ ผมผมจะไม่ได้ไปหาเรื่อง ลบกับใครนะ คือผมอยากรู้ว่า ผมอยากรู้เหตุผลนะ เพราะอะไรครับ ผมก็ศึกษามาเป็นอย่างดีนะครับ ผมก็ไม่ไม่ได้เก่งนะครับ แต่ว่า เหมือนหลวงปู่ทวดพระปิตาอะไร ผมก็ ผมว่าผมก็ดูร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมไม่กล้ารับประกันหรอกครับ องค์นี้เป็นปีศูนย์แปด หน้าจีนครับ แล้วพี่ดูเนื้อดูความเก่าความแห้ง ดูง่ายนะครับ พี่ว่าดูง่ายไหมครับ แล้วพี่ดูรอยด้านหลังครับ จริงเป็นแอ่งนะครับ เหมือนเขารอย หยอดอะไรไปครับ แล้วพี่ดูช่อ องค์นี้โทรสอบถามราคา ได้ราคามา แรงสักนิดครับผม สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าผู้พี่สนใจก็โทรหาผมได้เลยครับ ศูนย์หกสาม ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์หนึ่งเจ็ดสี่ ครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยครับ ขอบคุณครับ